การนมัสการที่แท้จริงจะนำมาซึ่งการทะลวงในโลกฝ่ายกายภาพด้วยพี่น้องรู้ไหมว่าถ้าท่านเข้าใจนะการนมัสการของท่านนะมันจะปลดปล่อยเศรษฐกิจของท่านการนมัสการมันจะปลดปล่อยความทุกข์ยากของท่านการนมัสการมันจะปลดปล่อยสิ่งที่ท่านแบกมาในเช้าวันนี้การนมัสการที่แท้จริงมันจะปลดปล่อยพันธนาการการนมัสการที่แท้จริงมันจะปลดปล่อยที่มันดึงรั้งในชีวิตของท่านน่ะ ทำไมอ่ะ คุกมันเปิดออกได้อ่ะไม่มีการไขกุญแจมันเป็นพลังของการนมัสการที่มาจากหัวใจของผู้นมัสการไง วันนี้หลายครั้งท่านมาไม่ถึงจุดนั้นน่ะประตูคุกมันยังปิดขังท่านอยู่อ่ะ วันนี้ข้าพเจ้าอยากจะประกาศว่าพระเจ้าต้องการเปิดประตูทุกคุก ในทุกหัวใจของทุกคน และพลังการนมัสการที่มาจากก้นบึ้งหัวใจท่านนั้น ที่ท่านไม่กลัวสิ่งใดท่านไม่หวงสิ่งใดมาจากพระเจ้า